ได้ดูกันอย่างสมใจกันแล้วใช่ไหมล่ะครับสำหรับซีรีส์แห่งชาติเอ่ออาจจะเป็นแค่ที่ช่องหมีมูวี่ของเราก็ได้มั้งครับกับ lacasa de Papel ซีซั่นที่ห้า Volume หนึ่ง ที่เพิ่งจะฉายไปนะครับรู้สึกยังไงกันบ้างสมการรอคอยหรือเปล่าเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะมีคำตอบอยู่ในใจแล้วแหละครับตัวผมเองก็เช่นเดียวกันครับความรู้สึกหลายอย่างเนี่ยมันปนเปกันไปหมดครับและด้วยสาเหตุนั้นครับมันก็เลยเกิดคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อจะได้แบ่งปันความรู้สึกส่วนตัวของพวกเราหมีมูฟวี่ครับแน่นอนครับว่าคลิปนี้เนี่ยตั้งใจนะครับทำมาเพื่อคนที่ดูแล้วเท่านั้นจะได้มีการพูดถึงเนื้อหาได้อย่างไม่มีกั๊กครับใครที่ยังไม่ได้ดูผมรบกวนจริงๆครับบุ๊กมาร์คคลิปนี้เอาไว้แล้วค่อยกลับมาฟังหลังจากชมเรียบร้อยแล้วกันนะครับอันนี้ขอเตือนไว้เลยนะครับเพราะคลิปนี้จะพูดถึงเนื้อหาทั้งหมดของซีซั่นนี้ใครที่อยากจะได้รับความสนุกในการรับชมนะครับไม่ว่าจะเป็นสรุปเนื้อเรื่องหรือชมแบบตัวเต็มทาง Netflix ผมแนะนำให้ปิดคลิปนี้ทันทีนะครับ ภาพรวมของ Volume หนึ่ง มีหลายอย่างที่อยากจะพูดถึงเกี่ยวกับภาคนี้ครับเอาเป็นว่าความรู้สึกหลังดูก่อนเลยแล้วกันถือว่าเป็นภาคที่มีอารมณ์สวิงค่อนข้างมากครับอาจจะเพราะด้วยความกระจัดกระจายของเหตุการณ์นี่แหละรู้สึกไหมครับว่ามันตัดไปตัดมาเยอะมากๆมีหลายเหตุการณ์ไม่พอดันมีหลายตัวละครหลายช่วงเวลาอีกการเดินทางของภาคนี้เนี่ยก็เน้นไปที่การแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้ามากกว่าจะมุ่งทำตามแผนครับทุกอย่างเนี่ยมันดำเนินไปแบบฉุกละหุกบูสะบั้นหันแหลกเองจะซัดข้าข้าจะซัดเองเหมือนต่างฝ่ายต่างอยากบวกกันครับบางครั้งเนี่ยผมถึงกับลืมไปแล้วนะครับว่าพวกเขาเนี่ยมาทำอะไรกันที่นี่การปล้นภาคนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่เบาบางมากๆครับแทบจะไม่มีการพูดถึงเลยด้วยซ้ำจุดนี้ยอมรับครับว่าแอบผิดหวังเล็กน้อยแต่เราเนี่ยก็ได้บางอย่างที่เพิ่มเติมเข้ามาภาคนี้เนี่ยจะเน้นหนักไปที่ตัวละครครับความสัมพันธ์ระหว่างกันความรู้สึกรวมไปถึงความหลังต่างๆประเด็นนี้สำคัญมากๆครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยย้อนเก่งจริงๆจนภาคนี้เนี่ยผมขอยกให้เป็นซีซั่นแห่งการย้อนอดีตครับมันย้อนเยอะจริงๆทั้งเบอร์ลินมะนิลาโตเกียวเดนเวอร์เหล่าตัวละครเหล่านี้ครับถูกเน้นมาแบบพิเศษกันเลยทีเดียวขอเริ่มกันที่เบอร์ลินก่อนแล้วกันครับการย้อนอดีตของจอมอหังการคนนี้เนี่ยยังคงให้ความรู้สึกเท่ไม่เสื่อมคลายครับไม่รู้ว่าพี่แกจะเท่ไปไหนคนอะไรเนี่ยมันจะดูบ้าแล้วก็มีมาดได้ขนาดนี้เราได้เห็นแผนการเห็นตัวละครใหม่รู้จักกับทาเทน่ามากขึ้นโอเคครับการปล้นวัตถุโบราณครั้งนี้มันเจ๋งมากก็จริงแต่มันก็ไม่เห็นมีอะไรเกี่ยวโยงมาถึงเหตุการณ์ปัจจุบันเลยไม่มีทั้งการทิ้งท้ายผมเลยงงๆว่าฉากนี้หรือทั้งหมดที่เราได้ดูเนี่ยมันทำไปเพื่ออะไรแล้วก็เยินเยอะเกินไปหรือเปล่าส่วนการย้อนอดีตของสมาชิกปล้นอย่างเดนเวอร์มานิลาและโตเกียวครับผมมองว่าเขาทำมาเพื่อให้เราเนี่ยได้รู้จักกับตัวละครมากขึ้นและที่สำคัญก็คือทำมาเพื่อเป็นลูกเล่นในการสับขาหลอกของทางผู้เขียนบทด้วยครับอย่างที่เรารู้กันในตอนจบครับมีสมาชิกคนหนึ่งได้จากไป สังเกตไหมครับว่าในซีรีส์นี้เนี่ยเวลาที่ตัวละครกำลังจะตายกล้องจะเริ่มซูมหน้าฉากย้อนอดีตจะต้องมามันก็เดาไม่ยากใช่ไหมล่ะครับว่าคนคนนี้เนี่ยจะต้องจากไปแน่ๆ lacasa de papel ในภาคนี้เลยจงใจทำให้ผู้ชมเนี่ยเดาทางยากขึ้นอีกหน่อยครับด้วยการใส่ตัวละครที่ย้อนอดีตมาเพิ่มซึ่งก็ถือว่าได้ผลครับผมเนี่ยคิดไม่ถึงจริงๆนะครับว่าตัวละครนี้จะเป็นตัวละครที่จากไปแต่สาเหตุมันเป็นเพราะเหตุผลอื่นนะครับเดี๋ยวจะขอพูดถึงในหัวข้อถัดไปเอาสั้นๆง่ายๆแล้วกันครับซีซั่นห้า volume แรกเนี่ยเน้นบู๊เนื้อเรื่องไม่ค่อยเดินย้อนอดีตเก่งหักมุมในตอนท้ายประมาณนี้แล้วกันครับส่วนหัวข้อถัดไปครับผมขอเตือนอีกทีหนึ่งปิดเถอะครับถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ได้ดูเพราะว่าคุณจะหมดความสนุกในการดูภาคนี้ไปเลยนะครับ From Berlin to Tokyo ช็อกกันไหมครับในตอนสุดท้ายตอนผมดูเนี่ยก็เริ่มแหม่งๆแล้วแหละครับแต่ไม่คิดจริงๆว่าเธอคนนี้จะตายตั้งแต่ volume หนึ่งโตเกียวนั้นเป็นตัวละครที่เป็นอีกสัญลักษณ์หนึ่งของซีรีส์นี้เลยเป็นการปิดฉากที่ทั้งชวนประหลาดใจแล้วก็น่าเศร้าสำหรับผมครับผมเนี่ยไม่คิดมาก่อนจริงๆเลยนะครับถ้าถามผมนะครับผมคิดว่าใครตายได้บ้างในเรื่องนี้ผมตอบได้เลยนะครับว่าทุกคนตายได้หมดครับลีโอเดนเวอร์ลิสบอนแม้แต่ตัว Professor เองทุกคนมีสิทธิ์ตายได้ครับยกเว้นโตเกียวซึ่งถ้าถามว่าทำไมพวกเราถึงคิดแบบนั้นน่ะเหรอทำไมโตเกียวถึงจะตายไม่ได้มันต่างอะไรกันก็เพราะว่าตัวเธอนั้นมีอีกหน้าที่ครับที่สำคัญมากๆสำหรับซีรีส์นี้ก็คือ narrator หรือคนบรรยายครับ
Me llamo Tokio.
จำได้ไหมครับว่าเสียงที่บรรยายระหว่างฉากใช้
Pero cuando comenzó esta historia,
บอกเล่าขยายความซีนต่างๆนั้นมันคือเสียงของ
no me llamaba así.
โตเกียวเองนั่นแหละครับผมจึงค่อนข้างมั่นใจว่าต่อให้ภารกิจเนี่ยมันล้มเหลวทุกคนตายหมดโตเกียวก็จะอยู่รอดเป็นคนสุดท้ายเพื่อมาเล่าเรื่องนี้ให้เราฟังนั่นเองปรากฏว่ามันผิดคาดสุดๆครับซีไงแกแบบไม่ต้องเห็นศพก็มั่นใจได้ว่าตายแน่นอนครับทำนองเดียวกันกับเบอร์ลินเลยแต่ว่าการจากไปของทั้งคู่นั้นมีความแตกต่างกันอยู่ครับหลังจากการจากไปของเบอร์ลินนั้นทุกอย่างกำลังจะจบสิ้นแล้วแหละครับเป็นการจากไปที่สมบูรณ์แบบแต่ว่าสำหรับโตเกียวนั้นจากไปทั้งที่เรื่องราวทุกอย่างกำลังจะต้องดำเนินต่อไปยังมีแผนการที่จะต้องทำยังมีสงครามที่จะต้องสู้ไม่รู้ว่าสิ่งนี้จะทำให้กำลังใจของพวกเขานั้นหดหายไปหรือจะเป็นการปลุกไฟในตัวพวกเขาให้ลุกโชนน่าสนใจมากๆครับว่าทีมหน้ากากดาลี่จะเป็นอย่างไรใน
Esta era yo.
volume ที่สองและสุดท้ายใครจะมาเป็นคนบรรยายเรื่องราวเหล่านี้แทนเธอครับผมไม่คิดจริงๆนะครับว่าจะมีโอกาสได้ดูฉากสุดท้ายของโตเกียวฉากที่เธอบรรยายชีวิตของตัวเองในช่วงสุดท้ายแหมมันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ธรรมดาจริงๆครับ คำถามต่อมาที่หลายๆคนก็น่าจะถามเหมือนกันก็คือแล้วมันจะเป็นยังไงต่อ บอกตรงๆเลยครับว่าผมเนี่ยเสียศูนย์ไปเลยตั้งแต่ดูจบ ไม่คิดจริงๆครับว่าจะมาในแนวทางนี้ หลายอย่างที่คาดการไว้มันพังหมด จริงอยู่ครับว่าซีเอล่าเนี่ยหันมาร่วมมือกับ Professor อย่างที่พวกเราคาดเอาไว้ แต่ดูจากสถานการณ์ต่างๆ สีหน้าแววตาของตัวละคร มีโอกาสเป็นไปได้จริงๆครับที่อดีตสารวัตรสุดคลั่งคนนี้จะหันมาร่วมมือกับทีมปล้นอย่างเป็นทางการและถาวรครับ ปัญหาเนี่ยมันอยู่ตรงนี้นี่แหละ ผมกลัวเหลือเกินครับ เพราะว่าทางฝั่งตำรวจก็จะไม่เหลือคนที่จะเป็นจอมบงการอยู่เลยแม้แต่คนเดียว ตัวละครใหม่อย่างซากาสตาเนี่ยที่เป็นหน่วยรบพิเศษเองก็ดูไม่ใช่คนที่เจ้าแผนการสักเท่าไหร่ มาถึงจุดนี้แล้วก็คงจะไม่มีใครฝากความหวังไว้กับผู้พันตามโยอีกแล้วใช่ไหมแหละครับ หลอกง่ายกว่าโดนเขาหลอกให้รักเนี่ยก็พี่แกนี่แหละครับ ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยผมก็กลัวเหลือเกินครับว่ามันอาจจะหมดแล้วสำหรับการหักเหลี่ยมกันทางแผนการ ที่เหลือเนี่ยเป็นแค่การใช้กำลังและโชว์เทพของ Professor อยู่ฝ่ายเดียวครับ สถานการณ์และตัวละครที่เหลือของซีรีส์ตอนนี้ดูเป็นอย่างนั้นจริงๆ และถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันจะน่าเศร้ามากๆเลยนะครับ แต่ก็ไม่แน่เหมือนกันครับ บางทีอาจจะมีปัจจัยอื่นๆที่คาดคะเนไม่ถึงก็ได้ ผมเนี่ยยังสงสัยไม่หายว่าอดีตของเบอร์ลินเนี่ยย้อนไปทำไม แล้วพี่แว่นลูกเบอร์ลินเนี่ยเขาจะมีบทยังไง ทาเทน่าและเขาเนี่ยจะอยู่ในแค่อดีตจริงๆหรือเปล่า หรือจะโผล่มาในบทบาทที่เราคาดไม่ถึง พวกเราเนี่ยเห็นถึงความสามารถของเขาแล้วใช่ไหมล่ะครับ ถ้าเขากลายมาเป็นศัตรูกับทีมปล้นล่ะ มันจะน่าสนุกไหม แต่ทั้งหมดเนี่ยเป็นแค่การคาดเดาเท่านั้นนะครับ ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าได้เห็นตัวอย่างของ Volume ทูเนี่ยน่าจะเกิดทฤษฎีใหม่ๆเพิ่มเติมแน่นอนครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นยังไงกันบ้าง ทั้งความรู้สึกหลังดู หรือว่าจะเป็นทฤษฎีว่าในภาคต่อนั้นจะเป็นอย่างไร อย่าลืมนะครับว่า Volume ทูนั้นจะเป็นการปิดฉากของซีรีส์นี้แล้ว มันจะไม่มีอีกแล้ว ถ้าเขาไม่อยากสร้างต่อนะครับ ใครมีความคิดเห็นยังไง อย่าเก็บเอาไว้ครับ ปล่อยมันออกมา แบ่งปันให้พวกเราแล้วก็แบ่งปันให้เพื่อนๆในช่องหมีมูฟวี่ได้ดูกันหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ และขอทิ้งท้ายด้วยการไว้อาลัยแด่โตเกียวแล้วกันครับ